สมองของคนย้ำคิดย้ำทำกับคนทั่วไปแตกต่างกันยังไง ในสมองของเรานะคะ จะมีวงจรตรวจสอบความปลอดภัย ซึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบซ้ำๆว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยปลอดภัยพอแล้วหรือยัง ในคนทั่วไปนะคะ วงจรนี้จะเปิดปิดได้อย่างสมดุล แต่ถ้าคนที่มีแนวโน้มย้ำคิดย้ำทำเนี่ยวงจรนี้จะเปิดค้างไว้ตลอดเวลาค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะ มาจากการที่สารสื่อประสาทเนี่ยเสียสมดุล โดยเฉพาะ Glutamate ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสมอง และ GABA เป็นตัวที่คอยเบรกสมอง ในคนที่มีภาวะวิตกกังวลบ่อยเนี่ยจะมี Glutamate ที่สูงเกินไป และทำให้ GABA เนี่ยต่ำลงทำให้สมองของเราไม่สามารถเบรกตัวเองได้ โดยในงานวิจัย Molecular Neurobiology ปี 2020 นะคะ บอกไว้ว่าภาวะ Magnesium ต่ำหรือ Hypomagnesemia เนี่ยมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความไม่สมดุลของ Glutamate และ GABA ทำให้เกิดการกระตุ้นที่มากเกินไปของ NMDA receptor ในสมองของเรา จึงต้องปรับสมดุล Glutamate แล้วก็ GABA รวมถึงเสริมด้วยแร่ธาตุ Magnesium ฟอร์มที่อ่อนโยนอย่าง Magnesium Bisglycinate ค่ะ อย่างในกระปุกนี้เลย Life Magnesium Bisglycinate เพื่อนๆ มั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยผลิตด้วยมาตรฐานระดับสากลจาก Bureau Veritas ประเทศฝรั่งเศส ใครสนใจกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ